ชีวประวัติหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ชื่อเดิม เด็กชายมั่น แก่นแก้ว บิดามารดาชื่อนายคำด้วง นางจันแก่นแก้ว เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 20 เดือนมกราคม พ.ศ. 2413 ตรงกับวันแรม4 ค่ำเดือนยี่ ปีมะเมีย ณ บ้านคำบง ตำบลโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ในตระกูลชาวนา บิดามารดานับถือศาสนาพุทธ มีพี่น้องทั้งหมด 9 คน ได้เข้าบวชเณรตอนอายุ 15 ปี และสึกออกมาตามคำขอของบิดาตอนอายุ 17 ปี เพื่อช่วยงานทางบ้าน ต่อมาเมื่ออายุได้ 22 ปี ท่านได้บรรพชาอุปสมบทบวชเป็นพระภิกษุ ณ วัดศรีทอง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 12 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2436 ได้ฉายาว่า ภูริทัตโต หลังอุปสมบทท่านได้ศึกษาในฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน กับท่านพระอาจารย์เสา กะนัตสีโล ณ วัดเลียบ จังหวัดอุบลราชธานี หลังจากนั้นท่านได้เข้ามาศึกษาพระปริยัติธรรม ณ วัดปทุมวนาราม และได้ศึกษาอบรมกับท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณุปมาจารย์ จันทร์สิริจันโท วัดบรมนิวาส หลังจากนั้นท่านได้ออกฝึกปฏิบัติธุดงคกรรมฐานด้วยองค์ท่านเองตามลำพัง โดยธุดงค์ไปตามสถานที่ที่เป็นป่าเขาถ้ำเงื่อผา ทางภาคเหนือ ภาคอีสาน บางครั้งท่านก็ธุดงค์ไปยังประเทศพม่า ลาว หลวงพระบางเป็นต้น ซึ่งในระหว่างธุดงค์ไปนั้นก็มีคณะศิษยานุศิษย์ที่เลื่อมใส ในข้อวัดปฏิบัติขององค์ท่าน ได้ติดตามไปแบบห่างๆด้วย จนต่อมาพระสงฆ์เหล่านั้นได้เจริญงอกงาม ในธรรมจนกลายเป็นพระเกจิอาจารย์องค์สำคัญสำคัญในประเทศไทย เป็นที่เคารพสักการะ ของพระมหากษัตริย์และประชาชนชาวไทยและประเทศเพื่อนบ้านเป็นอย่างมากมาย องค์ท่านได้อาศัยอยู่ตามป่าเขาตลอด 57 ปีของการบรรพชา ในช่วงระยะ 5 ปีที่ย่างเข้าวัยชรา จึงได้พำนักเป็นหลักแหล่ง ณ วัดป่าหนองผือนาใน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดสกลนคร ซึ่งช่วงนั้นท่านได้สั่งสอนอบรมศิษยานุศิษย์ เป็นจำนวนมาก ชื่อเสียงล่ำลือไปทั่ว มีประชาชนนับถือทั่วประเทศ จนกระทั่งท่านอาพาธหนัก เมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2492 ท่านได้มรณภาพลงอย่างสงบ เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2492 เวลา 02.23 นาฬิกา และคณะศิษย์ได้ร่วมจัดงานประชุมเพลิงท่านณวัดป่าสุทาวาส อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ 30 เดือนมกราคม พ.ศ. 2493 สิริอายุได้ 80 ปี